Mini Amp กับ IR Box มันต่างกันยังไงหรอครับ เพราะเข้าใจว่ามันคือก้อนจำลองแอมป์ทั้งคู่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถูกอยู่ครึ่งหนึ่งครับ นั่นก็คือทั้งคู่เนี้ยมีส่วนผสมของการเป็นแอมป์อยู่นะครับ เพียงแค่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเฉพาะหัวแอมป์หรือ preamp นั่นเอง ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นดอกลำโพงของแอมป์นะครับ ว่าง่ายๆตู้แอมป์จริงๆเนี่ยประกอบไปด้วย 3 ภาคส่วนครับ นั่นก็คือ preamp power แล้วก็ตัวดอกลำโพงหรือเรียกว่า cab นั่นเอง เจ้าตัว mini amp เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นหัวแอมป์นะครับ มันจะมีแต่เสียงหัวแอมป์ล้วนๆเลย เมื่อเราใช้งานก้อนเขาแค่ก้อนเดียวเนี้ยเสียงมันจะมีอาการแบบนี้ครับ แต่เมื่อเราเติมก้อนนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นดอกลำโพงองค์ประกอบมันจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีแต่ตัว IR Box อย่างเดียวไม่มีแอมป์เสียงมันจะเป็นแบบนี้ครับ จะสังเกตได้นะครับว่าพอไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเสียงมันประหลาดไปเนาะพอมีทั้งคู่เนี้ยเสียงมันจะเหมือนแอมป์จริง ๆ มากขึ้น และเมื่อเรา on แต่ IR Box เราจะสังเกตนะว่าเสียงมันจะมีแต่ความ clean ทั้งที่เวลาเราเจอคู่กันเนี้ยเสียงมันจะมีความแตก เพราะว่าอาการเสียงแตกนั้นมาจากตัวหัวแอมป์นี้นั่นเองครับผมก็สรุปนะครับสองก้อนนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการจำลอง preamp และ cabinet เลย ผมแนะนำว่าต้องมี 2 ก้อนนี้ทั้งคู่ครับ